นี่นะจ๊ะลูก cranberry อย่างนี้นะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ รสชาติมันเป็นประมาณไหน นี่นะ มันไม่ มันกรอบข้างในแต่แบบเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวมากเลยอ่ะ โอ้ยมีลูกเน่า เราล้างมาแล้วแหละ เราล้างมาทำความสะอาดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำเหมือนที่เขาแบบฮิตทำกันในอินเทอร์เน็ต ใช้น้ำตาลไอซิ่ง แช่สไปซ์น้ำส้มไว้หนึ่งคืน มันก็ยังไม่กรอบมาก กินกับพริกเกลือกำลังดี <laughs> มันเปรี้ยว อ้าเปรี้ยวอ่ะ
Mele chocolate,
อืม
mele chocolate.
เราจะใส่น้ำส้มเข้าไปด้วย นี่นะคะ เทลงไปเลย
Mele chocolate.
ใส่น้ำส้ม
Mele chocolate,
ใส่ไม่เยอะนะคะเพราะว่ามันเป็น
mele chocolate.
น้ำส้มที่เอาไว้ผสมกับน้ำ มีความหวานซอฟต์ แล้วก็เท ในสูตรเขาบอกว่าใช้สไปซ์เนาะ
Yeah.
ใส่สไปซ์ลงไปจ้า แล้วเราก็ไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ว้าว
Wow!
หอมมากเลย กินได้ไหม โอ้
Why?
อืม อร่อยสไปซ์มากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเอาไปแช่ในตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงจ้า ก็น้ำส้มเราเอาไปแช่ไว้หนึ่งคืนในตู้เย็นนะคะ แล้วเราก็มาคลุกน้ำตาลไอซิ่งเอาไปอบแล้วเราก็มาลองชิมกันดูจ้า หลังจากที่เราแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ เราก็ออกมาใส่เลยจ้า นี่นะคะ น้ำตาลไอซิ่งเทลงไปจ้า หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปอบห้านาทีนะจ๊ะ แช่ตู้เย็นแล้วก็ออกมากินได้ โอ้ใส่เยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีกล่องนะทุกคนก็เลยแบบว่าใส่ถาดอย่างนี้เลยจ้า คลุกๆไปโอ้ยมันก็มีน้ำอ่ะเนาะ ก็เปียก ใส่เยอะๆ เคลือบให้มันหมดเลยนะจ๊ะ ชอบหวานก็ใส่เยอะๆเลย กิ้งไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเอาไปอบก่อนนะทุกคน เอาไปอบก่อนจ้าไปจ้า ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชิมกันเลย หน้าตามันใช้ได้อยู่นะ ฟังดูเหมือนจะกรอบนะคะ ชิมก่อนกรอบไหม <laughs> รสชาติโอเคผ่าน ความกรอบไม่ได้เลยอ่ะ ไม่รู้ว่าทำผิดสูตรยังไงนะ อืม แต่อร่อย มัน หวานหวานข้างในออกเปรี้ยวๆ หรือว่าเราอบนานเกินไป ผิดสูตรอยู่ขั้นตอนหนึ่งคือเขาบอกว่า ช่วงที่เอาออกจากน้ำสไปซ์แล้วใช่ไหมคะ เราก็เอามาคลุกน้ำตาลแล้วรอให้มันเย็นไง แต่ว่าเราใจร้อนเราเอาใส่เตาอบเลย ห้านาทีอุณหภูมิร้อยองศา ออกมาน้ำตาลละลายข้างในสุก อืม เราก็เลยเอาไป ใส่ห้องฟิตทีเนี้ย ก็โรยผง น้ำตาลอีกนิดนึง แต่รสชาติมันเหมือนคล้ายๆแยมเลยนะ อืม แต่ถ้ามันกรอบมันจะฟินกว่านี้นะ แต่ไม่กรอบมันก็อร่อยอยู่ feel เหมือนแบบกินน้ำตาล ผลไม้เปรี้ยวๆ ได้ได้ คล้ายๆแยมแหละ อร่อยอยู่ <laughs> เดี๋ยวทำใหม่ อยากแบบได้ feel แบบกัดแล้วดังขบ อืม อร่อยมาก
What?
<laughs> อร่อยไหม ไม่มี feel แบบกรอบเหมือนคนอื่นเขาทำเลย อืม เปรี้ยวๆหวานๆ นี่แช่ช่องฟิตนะเนี่ย
Was go.
อืม อร่อย น้องเวลากินค่ะ อร่อยไหม กินแต่น้ำตาลนะเอลล่า กัดเลยค่ะ เอาไว้เดี๋ยวไปหาซื้อทำใหม่นะคะ แต่ว่า อร่อยอ่ะ ได้มันได้อยู่ อร่อยมาก เพียงแต่ว่ามันไม่กรอบแค่นั้นเอง